สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูมาพบกับนักเรียนในวิชาภา,าษาไทยนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่3อ่านป้ายได้สาระนะคะเนื้อเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคนะ,คะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ขอให้นักเรียนติดตามตอนต่อไปนะเจ้าค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรื่องประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคนะคะเราไปรับสมองก่อนเลยค่ะรับสมองนะคะให้นักเรียนนะคะบอกสระต่อไปนี้นะคะว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวค่ะ วิธีการทำนะคะถ้าเป็นสระเสียงสั้นนักเรียนก็เขียนสระเสียงสั้นค่ะถ้าเป็นเสียงยาวนักเรียนก็เขียนสระเสียงยาวค่ะข้อที่หนึ่งนะคะสระอาค่ะข้อที่สองค่ะสระอีข้อที่สามค่ะสระอุข้อที่สี่สระอ ข้อที่5สร,ระโอและข้อที่6สร,ระเอค่ะต่อไปนะคะเรามาเฉลยรับสมองกันค่ะข้อที่1นะคะสระอานะคะเป็นสระเสียงยาวค่ะข้อที่2ค่ะสระอีค่ะเป็นสระเสียงสั้นค่ะข้อที่3ค่ะสระอุนะคะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ ข้อที่4ี่นะคะสระโอค่ะเป็นสระเสียงสั้นค่ะข้อที่5ค่ะสระโอเป็นสระเสียงยาวค่ะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่6สระเอเป็นสระเสียงยาวค่ะก่อนที่เรานะคะจะมาเรียนเรื่องนะคะประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคนะคะเรามาทบทวนนะคะเรื่องที่แล้วนะคะก็คือเรื่องวลีนั่นเองค่ะ ค่ะวะลีคืออะไรคะนักเรียนวลีก็คือการนำคำมาเรียงกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปแต่ยังมีความหมายไม่ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างประโยคนะคะเรียกว่ากลุ่มคำหรือวลีนั่นเองค่ะและทำไมนะคะวัดีนะคะจะมาเกี่ยวเนื่องกับประโยคนะคะก็เพราะว่าถ้านำวัดี นะคะมาเรียงต่อกันเราก็จะเรียกว่าประโยคนะคะนํามาเรียงต่อกันจะเรียกว่าประโยคค่ะเรานะคะก็ได้ทราบว่าวลีนะคะจะเกี่ยวเนื่องกับประโยคอย่างไรนะคะต่อไปเรามาดูเนื้อหานะคะเรื่องประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคค่ะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ เรื่องประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคประโยคคืออะไรนะคะประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันมีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์สามารถสื่อความได้ว่าใครทำอะไรคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรหรือมีสภาพอย่างไรคะ่ะ ง่ายๆนะคะประโยคนะคะก็คือการนํากลุ่มคําหรือว่าวลีใช่ไหมคะนามาเรียงกันใช่ไหมคะมีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์นะคะสามารถสื่อความได้ว่าใครทําอะไรคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรหรือว่ามีสภาพอย่างไรนะคะแบบนี้นะคะเขาจะเรียกว่าประโยคนะคะที่เชื่อขอคนควรอีกครั้งนะคะนั่นก็คือประโยคคือการนํากลุ่มคําหรือว่าวลี นะคะมาเรียงต่อกันนะคะมีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเราจะเรียกว่าประโยคนั่นเองค่ะเรานะคะก็ได้ทราบนะคะความหมายของประโยคไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะในการแบ่งนะคะโครงสร้างของประโยคนะคะ ประโยคในภาษาไทยนะคะเราจะแบ่งนะคะประโยคตามโครงสร้างนะคะได้3ชนิดนะคะจะแบ่งนะคะตามโครงสร้างนะคะได้3ชนิดค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะค่ะชนิดที่1นะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยนะคะก็คือประโยคสามัญน,นะคะชนิดที่1ต่อไปนะคะชนิดที่2นั่นก็คือ ประโยคซ้อนนะคะมันมีชื่อเรียกอีกนั่นก็คือประโยคความซ้อนนะคะชนิดที่3นะคะประโยครวมนะคะหรือมีชื่อเรียกอีกนะคะนั่นก็คือประโยคความรวมค่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะมี3ชนิดนะคะนั่นก็คือ 1. ประโยคสามัญ 2. ประโยคซ้อนและ 3. ประโยครวมนะคะนักเรียนนะคะอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ว่าประโยคมีกี่ชนิดนะคะต่อไปนะคะเราจะเน้นย้ำในเรื่องประโยคสามัญใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนประกอบของประโยคเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนในวันนี้นะคะนั่นคือประโยคชนิดแรกนะคะก็คือประโยคสามัญหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประโยคพื้นฐานนะคะประโยคสามัญน,นะคะจะประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนนะคะเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ จะประกอบด้วยส่วนสำคัญ2อย่างนะคะหรือว่าสส่วนนั่นก็คือ 1. ภาคประธานนะคะและ2นะคะภาคแสดงค่ะอ่านะคะภาคประธานหรือว่าภาคแสดงนะคะในภาษาอังกฤษจ,จะเรียกว่าอะไรคะ subject ก,กับ verb ใช่ไหมคะนะค่ะและภาคประธานกับภาคแสดงคืออะไรนะคะเราไปดูกันค่ะภาคประธานนะคะหรือว่า ประธานในประโยคใช่ไหมคะเวลาเราแต่งประโยคก็จะต้องมีประธานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นภาคประธานนะคะก็คือประธานจะประกอบด้วยคํานามหรือคําสรรพนามนะคะภาคประธานนะคะก็คือประกอบด้วยคํานามหรือสรรพนามคํานามคืออะไรก็คือคําที่ใช้แทนเรียกคนสั์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะหรือว่าเรียกการเรียกชื่อต่างๆใช่ไหมนะคะ หรือคำสรรพนามก็อย่างเช่นอะไรฉันคุณเธอท่านใช่ไหมคะภาคประธานนะคะก็จะต้องประกอบด้วยคำนามหรือว่าสรรพนามนั่นเองค่ะต่อไปนะคะภาคแสดงนะคะภาคแสดงคืออะไรก็คือคำกริยาใช่ไหมคะว่าแสดงอาการอย่างไรนะคะภาคแสดงนะคะจะต้องประกอบด้วยคำกริยา2ชนิดนะคะได้แก่กริยาอากรรมนะคะหมายความว่าเป็นกริยาที่ไม่มีกรรม และกริยาสกรรมนะคะเป็นกริยาที่ต้องการกรรมค่ะนะคะภาคแสดงนะคะประกอบด้วยนะคะกริยา2ชนิดนั่นก็คือกริยาอากรมกับกริยาสกรรมนะคะแต่กริยาอักรมกับกริยาสกรรมคืออะไรนะคะกริยาอากรมก็คือเป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรมเวลาเราแต่งประโยคใช่ไหมคะเราจะต้องมี กริยาชนิดพวกนี้เข้าไปอยู่ด้วยนะคะอย่างเช่นยังไงกริยาอากรรมคือไม่มีกรรมอย่างเช่นฉันเดินเห็นไหมคะเราแสดงให้รู้เลยว่าเราไม่ต้องใส่กรรมไปก็ได้แต่เราแค่บอกว่าฉันเดินเราก็สามารถนึกออกว่าฉันกําลังเดินใช่ไหมคะไม่ต้องมีกรรมมากมาบอกก็ได้ว่าฉันกําลังเดินบนพื้นใช่ไหมคะหรือฉันนอนฉันวิ่งฉันไปฉันหัวเราะนะคะ เราไม่ต้องนะคะบอกผู้ถูกกระทําก็ได้เราก็สามารถนึกออกแล้วว่ากําลังทําอะไรอยู่ใช่ไหมคะฉันนอนใช่ไหมคะไม่ต้องนอนบนพื้นนอนบนที่นอนใช่ไหมคะเราก็สามารถนึกออกว่าบุคคลคนนี้กําลังนอนนะคะแบบนี้เขาเรียกว่ากริยาอักกร,รมค่ะต่อไปนะคะกริยาสกรรมคืออะไรก็คือเป็นคํากริยานะคะหรือกริยาที่ต้องการกรรมหรือว่าต้องมี คนถูกกระทําใช่ไหมคะอย่างเช่นฉันกินข้าวเห็นไหมคะจะต้องมีมคําว่าข้าวจะได้ทราบว่ากําลังกินอะไรอยู่ใช่ไหมคะหรือคําว่าฟังใช่ไหมคะฉันกําลังฟังเพลงใช่ไหมคะคำว่าเพลงจะต้องเป็นกรรมใช่ไหมคะฉันอ่านหนังสือใช่ไหมคะอ่านเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมใช่ไหมคะแบบนี้เป็นต้นค่ะเขาจะเรียกว่ากริยาสัรกกรมนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะภาคแสดงจะต้องมีทั้งหมดกี่ชนิดคะภาคแสดงจะต้องมี2ชนิดนั่นก็คือกริยาอักกรรมและกริยาสักรรมนะคะนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะเราได้ทราบนะคะส่วนประกอบของประโยคไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะการพิจารณาประโยคสามัญน,นะคะเรามาพิจารณาไปพร้อมกันเลยค่ะ พิชเชอร์นะคะจะให้นักเรียนนะคะพิจารณานะคะประโยคนะคะและก็นำมาใส่นะคะว่าอะไรเป็นประธานอะไรเป็นภาคแสดงนะคะประโยคแรกนะคะแป้งหอมยิ้มแย้มนะคะแป้งหอมยิ้มแย้มนะคะเรานำคำนะคะไปใส่ในแต่ละช่องกันเลยนะคะว่าอะไรคือภาคประธานอะไรคือภาคแสดงนะคะภาคประธานเป็นคำนามหรือสรรพนามนะคะ หรือภาคแสดงนะคะมีกริยาอักกรรมหรือไม่นะคะหรือกริยาสกรรมหรือเปล่านะคะหรือมีกรรมไหมนะคะเราไปดูกันเลยค่ะนะคะประโยคแรกแป้งหอมยิ้มแย้มใช่ไหมคะแป้งหอมใช่ไหมคะเป็นประธานใช่ไหมคะประธานก็มีคำนามกับคำสรรพนามแป้งหอมเป็นคำชนิดไหนนะคะเป็นคำนามค่ะนะคะต่อไปอภาคแสดงยิ้มแย้มนะคะเป็นอะไร อ่ายิ้มแย้มนะคะเป็นกริยาอากรมใช่ไหมคะไม่ไม่ต้องมีกรรม,มาก็ได้ใช่ไหมคะไม่มีสกรรมแล้วก็ไม่มีกร,รมแล้วก็ขีดนะคะไปว่าไม่มีนะคะสรุปแล้วประโยคแป,ะะป้งหอมยิ้มแย้มนะคะมีอะไรบ้างมีภาพประธานใช่ไหมคะเป็นคำนามนั่นก็คือคำว่าแป้งหอมใช่ไหมคะแล้วก็มีภาคแสดงนะคะเป็นกริยาอากรมนั่นก็คือคำว่ายิ้มแย้มค่ะ ประโยคต่อไปนะคะเธอขยันนะคะอ่านพร้อมกันค่ะเธอขยันนะคะจะมีภาคประธานกับภาคแสดงอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะคำแรกในประโยคคำว่าเธอใช่ไหมคะเป็นประธานใช่ไหมคะแต่ประธานเป็นคำชนิดไหนเป็นคำสรรพนามนะคะเพราะฉะนั้นเธอต้องอยู่ในช่องคำสรรพนามนะคะ ต่อไปภาคแสดงนะคะขยันใช่ไหมคะเป็นคํากริยาอยู่ในช่องไหนคะอยู่ในช่องคํา,ากร,ริยาอักกมใช่ไหมคะคือไม่ต้องบอกนะคะหรือว่าไม่ต้องมีกรรม,มารองรับใช่ไหมคะเธอขยันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเธอขยันนะคะอยู่ในช่องคําสรรพนามนะคะและก็ช่องคํา,ากริยาอักกมนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณานะประโยคนี้กันนะคะแม่เก็บดอกไม้นะคะแม่เป็นประธานใช่ไหมคะประธานเป็นคําชนิดไหนนั่นก็คือคํานามนะคะต่อไปนะคะภาคแสดงใช่ไหมคะต้องมีกรรมมารองรับนั่นก็คือกริยาสกรรมใช่ไหมคะเก็บใช่ไหมคะเก็บอะไรเราต้องบอกด้วยต้องมีกรรมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคําว่าเก็บจะอยู่ในภาคแสดงนะคะในช่องของ กริยาสักกรรมนะคะและก็มีกรรมมารองรับนั่นก็คือกรรมในที่นี้คือดอกไม้นั่นเองค่ะและประโยคสุดท้ายในวันนี้นะคะเขาดูป้ายข้างทางค่ะอ่านพร้อมกันค่ะเขาดูป้ายข้างทางค่ะเรามาพนะิจารณาประโยคนี้นะคะเขาค่ะนะคะเป็นประธานใช่ไหมคะเป็นคำชนิดไหนคะ คำสรรพนามนะคะเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในช่องคำสรรพนามนะคะต่อไปนะคะภาคแสดงนั่นก็คือคำว่าดูใช่ไหมคะเป็นคำกริยาดูอะไรต้องมีสกรรมด้วยเพราะฉะนั้นเขาดูอะไรคะป้ายข้างทางเพราะฉะนั้นป้ายข้างทางคือกรรมนั่นเองค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคไปแล้วนะคะว่าประโยคคืออะไรรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะและประโยคมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะมีรายละเอียดต่างๆที่นเรียนได้เรียนรู้กันจบมาเมื่อกี้นี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกนะ,ะมาให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้นะคะให้นักเรียนแต่งประโยคมาคนละสิบประโยคนะ,คะ,นะคะโดยเป็นประโยคกริยาไม่ต้องมีกรรมหรือ กริยาอากรรมอ่ะแปลว่าไม่ใช่ไหมคะคือไม่มีกรรมห้าประโยคและเป็นประโยคก,กริยาที่ต้องมีกรรมหรือกริยาสักรรมนะคะอีกห้าประโยคนะคะครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะอ่านักเรียนทำนักเรียนก็เขียนหัวเรื่องก่อนนะคะว่าแบบฝึกเรื่องประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคนะคะแล้วก็เขียนอันแรกเลยว่าประโยค กริยาไม่ต้องมีกรรมวงเล็บกริยาอากรรมนะก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าครบเลยห้าประโยคนะคะแล้วก็ขึ้นด้วยต่อด้วยประโยคกริยาที่ต้องมีกรรมสกริยาสกรรมนะคะก็หนึ่งสองสามที่ห้าอันนี้ครูยกตัวอย่างมานะคะอย่างเช่นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมตัวอย่างของครูนะคะน้องสาวของฉันน่ารักมากนะคะในที่นี้ประธานก็คือ น้องสาวน้าน้องสาวคำว่าของฉันนี้เป็นคําขยายเลยคะ่ะขยายประธานคือน้องสาวให้รู้ว่าน้องสาวน้องสาวใครเลยฮะอ่ะน่ารักมากนะาํวา,า,า,ว,า,า,ยายว่าน่ารักเป็นคํากริยาส่วนมากมาขยายคําว่าน่ารักนะคือน่ารักยายน่ารักมากนะคะดังนั้นข้อนี้ไม่มีกรรมนะคะไม่มีกรรมส่วนอ่าประโยคกริยาที่ต้องมีกรรมนะคะกริยาสกรรมนะคะ พ่อนั่งดูละครเรื่องสังทองนะอ่ะประธานในนี้คือพ่อนะพ่อกริยาคือนั่งดูดูอะไรคะอะไรเป็นกรรมละครค่ะละครเป็นกรรมที่ถูกพ่อดูใช่ไหมคะอ่านะส่วนเรื่องสังทองเนี่ยมันเป็นคําขยายอะไรเอ่ยขยายอะไรคะ ขยายละครเพื่อให้รู้ว่าละครอะไรละครเรื่องอะไรนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของประโยคที่ต้องมีกรรมนะคะพ่อนั่งดูละครเรื่องสังทองนะคะอันนี้เป็นแนวทางนะคะก็ให้นักเรียนนะคะฝึกแต่งประโยคนะ,คะตามโจทย์ที่คุณครูให้ไปนะคะค่ะก็อ่าพัตไทยวันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำข้อสอบนะคะมีความสุขกับทุกทุกคนสวัสดีค่ะ